สวัสดีครับ มาพบกับช่องตั้มชาเนลกินกับเที่ยวนะครับ วันนี้เรามากางเต็นท์ที่ไร่กำนันวันชัยครับ ตอนแรกว่าจะกลับอะ คิดไปคิดมาเห็นอากาศดีเลย มากางที่นี่ต่อ ทำไร่กำนันวันชัย ฮะ วิว มีไฟฟ้าไหม อ๋อมีไฟฟ้าอะไรอ่ะ ครับ ไร่กำนันวันชัยครับ บรรยากาศนะ เหมาลานครับ บรรยากาศดีครับ ร่มรื่น ห้องน้ำห้องน้ำ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำครับ นี่ครับห้องน้ำ ชักโครก มีหลายห้องครับ อันนี้ของผู้หญิงแต่ช่วงนี้ไม่มีคนครับ ห้องน้ำผู้ชายข้างบนเขาปรับปรุงเลยให้มาเข้า รวมที่นี่ครับ ครับ บรรยากาศ ที่นี่มองเห็นทะเลหมอกวิวเดียว กับอำเภอครับ ไปกางเต็นท์กัน บ้านพักก็มีครับ ครับเดี๋ยวไป กางเต็นท์ครับ นี่ครับนี่ก็วิวหน้าเต็นท์เราครับ หน้าเต็นท์เรา ถ้าฝนตกเช้าก็จะมีทะเลหมอกนะครับตรงนี้ ทะเลหมอกวิวเดียวกับ อำเภอแล้วครับ เห็นเจ้าของเขาบอก ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านนะครับ บ้านพันพักแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เปิดอะ ช่วงนี้ไม่มีคนนะ ค่ากางเต็นท์นี่ก็ร้อยเดียวครับ ไฟฟ้าไม่มีครับมีแต่ไฟแสงสว่างไม่มีปลั๊กให้ครับแต่เสียบแบตเสียบไปที่บ้านเขาได้ครับ ครับ ข้างล่างนี่เป็นลานทั้งหมดนะครับ ข้างล่างตัวนี้จะรกหน่อย ไม่ใช่หน้า หน้าหายเป็นหน้าโลก นี่ก็นอนในรถเหมือนเดิมยังไม่ได้ปู ยังไม่ได้ปูที่นอนครับ แล้วใกล้นอนค่อยปู บรรยากาศ ก็เงียบสงบเลยครับ วันนี้ก็จะย่างเนื้อเสือร้องไห้ครับเมื่อคืนเมื่อคืนไม่ได้กินเลยครับ ดีนะมีขนมปัง จุดแก๊สไม่ได้นะครับพอดีเต็นท์ข้างๆเขาย่างเขาย่างเตาถ่านเขาย่างได้เขารถเขาบัง เขามีเต็นท์เขาทำหลังเต็นท์เขาเอามาให้แบ่งมาให้หน่อยนึง มิตรภาพระหว่าง ท่องเที่ยวคนเดียวครับไม่ต้องว่ากลัวจะกลัวเหงาอะ เจอเพื่อนนะข้างหน้าครับ แถวนี้เหมาลานครับคนเดียว อยู่กับเจ้าของบ้าน บ้านเจ้าของบ้านเขาอยู่ไหนนะมีคนอยู่อยู่ไหน คนอยู่เยอะ บรรยากาศโดยรอบร่มรื่นครับเงียบสงบ เดี๋ยวเย็นทำอะไรกินทีครับตอนนี้นั่งเล่นเลย ตอนแรกก็ว่าจะกลับแล้วคิดไปคิดมาไหนๆมาแล้วเสียค่าน้ำมันมาแล้วก็เลยว่า อยู่ต่ออีกสักคืนดีกว่า กำลังมีเวลา ตะกี้ไปที่ ก่อนจะมานี่ไปที่แคมป์ปอตอนนี้เขาแคมป์ปอเขาลือหมดแล้วอะ ตรงที่เป็นรีสอร์ทเขาก็รื้อตรงที่เป็นลานกางเต็นท์เขาก็มาปลูก ปลูก ที่ ปลูกร้านปลูกอะไรไม่มีที่กางเต็นท์เลย แคมป์ปอไม่มีละที่กางเต็นท์อะไรอะ เหลืออยู่ที่เล็กๆหน่อยเดียวเอง ข้างบนนะครับแต่ข้างล่างผมได้เดินไปดู แต่ตัวบ้านพักนี่เขารื้อ รื้อออกไปหมดแล้ว ครับบรรยากาศดีครับก็ไม่ร้อนมากครับ อยู่ได้ครับ นี่ครับ บ้านเจ้าของก็อยู่ข้างหน้านะครับ นี่ครับบริเวณรอบ ร่มรื่นครับ ครับ ก็กางเสร็จแล้ว กางทาบเสร็จแล้ววันนี้ค่อยชั่วเลยลมไม่แรงเมื่อวานสู้ก็ลมคนเดียว พอจะกางได้ กางได้ ได้ไม่ได้ทั้งคืนก็ต้องเก็บ ครับข้างล่างนี่เป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลยครับ ครับ อยู่สวยครับใคร ผมว่าแนะนำให้มาที่นี่ครับสวย ร่มรื่น ครับ อาณาจักรของเรา โอเคครับถือว่าโอเค หมอ สองตัวเลยสามสิบเซน อาณาจักรของเรา เหมือนฝนจะมาครับ ร่มรื่นเนี่ย เพื่อนอยู่ เจ้าของบ้านอยู่ไม่เหงา ลมกำลังพอดีครับไม่ถือว่าแรง แรงสู้ไม่ไหวครับ ครับตอนนี้เวลาหกโมง สิบนาทีครับ แดดยังแจ้งอยู่เลย ว่าจะย่างอะไรกิน แดดยังร้อนอยู่ ครับ ที่นอนที่นอนก็เตรียมเสร็จแล้วเหมาลานครับ แต่ไม่น่ากลัวฮะ บ้านเจ้าของบ้านก็อยู่ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ครับ บ้านของบ้านเจ้าของที่ ละแวกนี้ก็ มีบ้านคน เหมาลานแต่ไม่โดดเดี่ยวครับ หกโมงกว่าแสงยังเยอะอยู่เลย ครับ ครับเตรียมของเตรียมอะไรครับ พยางเสือร้องไห้ครับ กระทะ เรียบร้อน พอสักพักก็ย่างครับแดดร้อนมากเลย นี่ครับพระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้ว นี่เราก็จะมาย่าง <coughs> ย่างเนื้อเสือร้องไห้ครับ แค่นี้นะฮะอะไรมาก ทำน้ำเค้กฮวย ครับ บรรยากาศชิวๆ คนเดียวครับคนเดียว เมื่อวานไม่ได้ย่างเลยลม ดีนะมีอาหารแห้งสำรองไว้ กระทะเทฟลอน คลุก บรรยากาศชิลครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ฝนไม่ตกครับช่วงนี้ไม่มีฝน คนเลย นี่ไม่ใช่ไม่ใช่หมูสามชั้นมันไม่แตก มันไม่มีหนังฮะเป็นเนื้อ ไก่สุกแล้ว ถ้าสุกกินไม่ทันก็ปิดแก๊สไว้ก่อนนะ ยุงเยอะยุงป่า หรือเอายากันยุงมาเอายกยอมา ครับบรรยากาศ ครับไม่มีอะไรมากครับที่แคบๆครับ แต่ว่าแคบไม่แคบข้างล่างกับกลางเต็นท์เยอะนะเรามากัน นี่ครับ ยศ จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม อืม อร่อยครับ บรรยากาศก็ดี เราไปกินต่อ เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ บรรยากาศ ครับ เริ่มเปิดไฟแล้ว ครับ เต็นท์ของเราครับ เราเปิดไฟให้สวยอยู่ บรรยากาศเต็นท์ของเรา ตอนนี้นะครับชิวๆ จริงดีจักรจันทร์ลองดีจังเลย ไม่เป็นไรหน้าเต็นท์ของเรา ครับบรรยากาศหน้าเต็นท์ประมาณนี้ครับ ยุงเยอะไปหน่อย เดี๋ยว ทานกันไปเรื่อยครับ ทานกันไปเรื่อย ครับ น้ำมันก็จะไหลลงข้างล่างครับ กระทะน้ำมัน เห็ดร่อน ครับวันนี้ก็ แค่นี้ครับผมทานข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็ ทีนี้เสร็จก็เข้านอนแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
ครับสวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้คือเวลา ตีห้าห้าสิบครับ อากาศเย็นสบายครับยี่สิบสององศา ลมแรงไม่มีหมอก มีไกลๆ เขาค้ออยากดูหมอกตรงหน้าหนาวอะ หน้าฝน หน้าฝนก็มีแต่ว่า ก็อยู่ที่ดวงเนี่ย ลมแหละ ลมแรงนอนฟังเสียงลมทั้งคืนรู้แล้วว่ายังไงก็ไม่มี นอนหลับสบายครับ อากาศดี แค่ที่บอกแล้วก็ ตะไคร่ ผม มีพัดลม ตัวหนึ่ง พัดลม โซลาร์เซลล์ ชาร์จไว้เมื่อคืนก็ได้ น่าจะดับประมาณตีสามเปิดเบอร์หนึ่ง เปิดถึงสามทุ่ม ก็อยู่นานๆครับ มันก็ไปนอนครับเปิดให้ คนเคยนอนคนเคยนอนแบบเปิดพัดลมอะ ถึงจะหนาวก็เปิดมันจะหายใจ สะดวกกว่า อากาศดีครับ เดี๋ยวจะไปล้างหน้าแปรงฟันหาทำ กับข้าวกินก็กลับ ครับ นี่มุมวิว วิวหน้าบ้าน บ้านพัก อยู่หน้าบ้านพัก เต็นท์เราอยู่ข้างบนนะ ใช่ไหม เนี่ยราคาเต็นท์ทั้งหมดนะครับ หน้าหนาวคนจะมากางกันเยอะ เห็นข้างหลังนู่นอะ หลังข้างหน้าเขาแล้วก็มีลานกางเต็นท์ หลายชั้นเลย ไม่รู้ว่าชื่ออะไร พระอาทิตย์ขึ้นทางนู้นครับ บ้านเจ้าของ ห้องน้ำชายกำลังปรับปรุง ชายข้างบนนะ จะเข้ามาของผู้หญิง นี่ครับกำลังทำอาหารจากหน้าเต็นท์เรา ต้มไข่ใส่โจ๊ก กาแฟขนมปัง วันนี้ถ้าไม่ค่อยเปียกก็จะเก็บได้เร็วไม่มีน้ำค้างทริปมันจะจบแค่นี้เราจะกลับบ้านแค่นี้เอาแค่สองวันพอทริปเที่ยวคนเดียวนะครับอากาศดีครับเย็นสบายกินข้าวเสร็จกินอะไรเสร็จก็ทยอยเก็บของครับไงทริปเที่ยวคนเดียวทริปนี้ครับสองวันครับวันนี้ก็วันสุดท้ายครับเดี๋ยวจะกลับครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอกาสหน้าเที่ยวไหนกันใหม่ก็ติดตามรอดูครับวันนี้สวัสดีครับ